สวัสดีค่ะร้อยตำรวจเอกหญิงวาวจุฑาแสงนภาค่ะตำแหน่งนะคะรองสารวัตรกลุ่มงานระบบวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์กองตำรวจสื่อสารค่ะตำแหน่งนะคะจะเป็นเกี่ยวกับฝ่ายอำนวยการค่ะและอีกหนึ่งหน้าที่นะคะก็เป็นทีมประชาสัมพันธ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะคอยประชาสัมพันธ์กลโกงของมิจฉาชีพให้ประชาชนได้รับรู้ค่ะและอีกหนึ่งหน้าที่นะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือช่วยเหลือน้องหมาจรค่ะ ค่ะเราก็กำลังจะไปหาพี่ออยนะคะเอาอาหารให้น้องๆกันค่ะ ไม่ใกล้เลยค่ะ <laughs> บ้านอยู่นนทบุรีค่ะพี่ออยอยู่ธัญบุรีคลอง6ค่ะถ้าอย่างเวลาที่ลูกตาลขับรถผ่านนะคะแล้วก็เจอน้องหมาจรอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าลูกหมาที่อยู่ริมถนนเนี่ยแต่เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตรงนั้นอ่ะมันสามารถจอดได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะลูกตาลก็จะหาร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะมีร้านไก่ทอดไก่ย่างแถวๆนั้นก็ซื้อไปให้น้องกินเลยค่ะ
ก็คือบ้านพี่ออยอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะบ้านพี่ออยอยู่ข้างใน
แค่หลังเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ผู้กองมาที่นี่บ่อยไหมคะ
ถ้ามาก็จะเป็นช่วงเทศกาลค่ะช่วงวันเกิดตัวเองวันเกิดคุณแม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีเวลาว่างไม่ติดภารกิจก็จะเข้ามาตลอดค่ะ
อันนี้คือบ้านพี่ออยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่คือบ้านพี่ออยเลยค่ะ
โอ้โหแล้วโหในนี้มีหมากี่ตัวคะเนี่ย
ข้างในน่าจะมีสักประมาณ40ตัวค่ะ พี่ออยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ออยดูแลหมาคนเดียวเลยเหรอ40ตัว
ค่ะปกติพี่ก็จะหุงข้าวทำข้าวให้เขาคนเดียวแต่ว่าเวลาพี่ไม่อยู่ก็จะมีแม่ช่วยดู
ทำไมถึงต้องมาหาพี่ออยอะคะ
จะมีน้องตัวหนึ่งที่ชอบคือน้องหมวยใช่น้องหมวยจะน่ารักมากจะแบบภาพน้องหมวยก็จะเป็นไวรัลใช่ไหมคะพี่ออย
<laughs> เขาเป็นหมาแบบว่าเล็กๆก็เขาขี้เล่นมากเลยนะเคยพาไปออกกองด้วยแต่เนื่องจากพี่เลี้ยงระบบปิดเลยทำให้เขาไม่ค่อยคุ้นชินกับคนภายนอก
ค่ะ
คือเขาน่ารักเดี๋ยวเขาไปดูเดี๋ยวตานิดนึงเหมือนปลาดุกอ่ะ
ใช่
ได้ อยากเจอหมวยแล้วค่ะขอพี่ออยกับผู้กองพาไปเลยค่ะ
ค่ะ มา โอ้ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคนะโอเคนะโอเค ทุกทีก็จะไปนั่งตรงนู้น
ได้ตรงนู้นได้เลยค่ะ
ใช่ ก็คือ
ปกติมาหมาลุมแบบนี้เลยไหม
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
ว้าวแล้วทำอะไรบ้างอะคะ
เนี่ยค่ะก็จะให้นี่ชื่อคิ้วค่ะตัวนี้ชื่อคิ้ว
คิ้ว
ใช่เขามีคิ้ว ว่าไง ใจเย็น ใจเย็น
ผู้กองคะอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สละเวลามาช่วยเหลือน้องหมาจรคะ
มันมีเรื่องราวตั้งแต่เด็กอะค่ะเพราะว่าตอนเด็กอะไปเจอไปวัดกับคุณแม่ค่ะแล้วก็ไปเจอคนอะเอาน้องหมามาปล่อยอย่างเล็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ลืมตาเลย เราก็รู้สึกสะเทือนจิตใจมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกสงสารเขาเพราะว่าทุกชีวิตเขาก็รักตัวเองอะค่ะหลังจากนั้นมาก็เจอที่ไหนข้างถนนก็รีบแวะเซเว่นซื้อขนมให้เขาตลอดเลย
ผู้กองค่ะเริ่มรู้จักกับพี่ออยตั้งแต่ตอนไหน
ก็ติดตามพี่ออยมาจากเพจ Facebook เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าจะมีรูปน้องหมวยจะเห็นน้องหมวยอยู่แถวนี้ น้องหมวยจะเป็นน้องหมาที่หน้าตาน่ารักมากค่ะขาวๆมีลายจุดค่ะ
นู่นนู่นนู่นหมวย
มาไงครับ
ถ่ายโฆษณาเลยนะคะพี่ออย
ของสสส รณรงค์การเลิกสูบบุหรี่
หมวย
ฮะเกี่ยวอะไรกับ
รณรงค์การเลิกสูบบุหรี่
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับหมวยอะครับ
ไปนั่งถือป้ายรูปปอดพรีเซนเตอร์ กับหมวยกำลังจะมา
ได้
ว่า
อ๋
นี่ไง
ไง
อ
เนี่ย ไปนั่งถือแค่เนี้ยหมวยแล้ว
อุ้ยเหมือน
ใช
คิว
ดาเมเชี่ยนเลย
หมวยน่ารักมาก
กูต้าเดี๋ยวนะคะ
หมวยเหรอ
กูเอากูต้าสตอรี่ค่ะ
ดังมากค่ะหมวยอ่ะ
คือเขาเหมือนตุ๊กตาไง
ใช่
เขาน่ารักมาก
หมวยดังมาก
จริงเหรอพี่คือ
คือน่ารักมาก
รูปหมวยอะไปต่างประเทศเลยใช่ไหมคะที่คนแชร์ไปถึงต่างประเทศ
ใช่ นี่ภาพ หมวย เนี่ยเขาน่ารักมากเลยเนี่ยรูปพวกเนี้ยคือจะดังมาก
ใช่ดังมาก รูปนี้ดังมาก
นี่ไงตอนเล็ก
หนูก็เห็นจากเงี้ยแหละแล้วก็มาเห็นหมวย
ๆนี่ในภาพนี้
แล้วความรู้สึกแรกอะค่ะที่ผู้กองเข้ามาเห็นน้องหมาที่นี่อะค่ะ
ความรู้สึกแรกที่เข้ามาเห็นก็คือตอนแรกตกใจค่ะสมมติจะไปมูลนิธินะคะมูลนิธิเขาก็จะจัดเป็นส่วนใช่ไหมคะมีกรงอะไรเงี้ยแต่คือน้องอย่างนี้คือจะวิ่งเข้ามาหาเลยตอนแรกก็ตกใจแต่น้องใจดีทุกตัวค่ะแล้วน้องก็สะอาดพี่ออยดูแลดีมากค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวกับหมาจรที่ตอนนี้ยังอยู่ในใจของผู้กองไหมคะ
ที่หมู่บ้านเก่าแล้วกันนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ ผูกพันกับน้องหมาจรตัวหนึ่งเขาหลงพลัดเข้ามาในหมู่บ้านค่ะ ช่วงนั้นเราก็ผูกพันเขามากให้อาหารเขาตลอดเขาจะเดินมาที่บ้านทุกวันนะคะเขาชื่อน้องเบคอนแล้วสักพักเนี่ยในหมู่บ้านนะก็มีกฎว่าห้ามให้หมาจรเข้ามาในหมู่บ้านเขาต้องกำจัดน้องหมาออกไปซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่อยู่เราก็หายเราไปฝึกอีก4 เดือนกลับมาอีกทีก็คือมารู้จากที่บ้านนะคะก็คือเขาได้เหมือนยิงยาสลบแล้วก็เอาน้องไปแล้วแต่คาดว่าน้องน่าจะไม่อยู่หรอกค่ะเพราะว่าถ้าไปปล่อยแถวนั้นก็คือ รถน่าจะชนน้องตายอยู่แล้วค่ะใช่ รู้สึกสะเทือนใจอะค่ะเพราะว่า โอ๊ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> ค่ะประมาณนั้นค่ะเศร้า จริงๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากดูแลเขาให้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็แบบว่า อาจจะพาเขาไป หาที่ที่อาจจะแบบที่ที่รับเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นน้องเขาคงไม่ตายอะค่ะ ทุกชีวิตก็คือรักชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากให้เขาตาย ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นด้วย อ้าว พี่อ้อยพี่อ้อย พี่อ้อยนึกว่าให้หนูไปขึ้นข้างหน้า
อ๋อให้ขึ้นไปเลยเหรอ นึกว่าเลี้ยวไปแล้วหยุดรอ
พี่อ้อยเล่นมุก
ไม่ใช่กะว่าจะรอตรงนี้ไง
โอเคค่ะ
อ่ะถือกระป๋องมาด้วย
พี่อ้อยสิกอง
ไปยัง คือพี่ก็เนี่ยขี่ตามทางตามอะไรที่มันเป็นกองขยะแต่ส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าเป็นตัวเมียพี่ทำหมันให้เขาแล้วนะ พี่ชาน เอาไหมนี่มาหาแม่มา
โอ้บุญรอดอยากกินอ่ะ
<laughs> เอาไหม เคี้ยวด้วยสิลูก น่ะเขาชอบไม่เคี้ยวละเกิน
ไม่เคี้ยวเลยอ่ะ
อ่ะเอาไหม เอาไหม
พี่ออยเจอกับผู้กองมานานยังคะ
ก็รู้จักกับน้องได้ประมาณ3 ปีแล้วค่ะที่เขามาช่วยเหลือน้องๆที่บ้านนะคะค่ะ
เจอผู้กองครั้งแรกรู้ไหมคะว่าเขาเป็นตำรวจ
ไม่รู้ค่ะนึกว่าอาจจะเป็นคนในวงการหรือเปล่าเพราะว่าน้องเขาเป็นคนสวยแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ดีเพิ่งมารู้ที่หลังค่ะ
รู้ได้ยังไงคะ
รู้ผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะเห็นรูปเขาว่าเขาเป็นหนูยศต้องร้อยโทนะตอนนี้เป็นร้อยตำรวจเอกแล้วค่ะ
แล้วผู้กองอะค่ะมาช่วยอะไรพี่ออยบ้างอะคะ
คือส่วนมากที่มาที่บ้านเลยก็จะช่วยในด้านของอาหารเม็ดแล้วก็ข้าวสารแล้วก็อาจจะมีพวกขนมมาให้น้องๆด้วยและบางทีก็ช่วยเป็นค่าอาหารถ้าเกิดตัวเองไม่ได้มาก็บางทีก็จะโอนมาเป็นค่าอาหารคือถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยเหลือเราก็รับหมดเลยค่ะแล้วแต่จะสะดวกเป็นอะไรที่น้องๆจำเป็นมากสุดเลยก็จะเป็นข้าวสารอาหารเม็ด แล้วก็ไก่บดแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมาเยี่ยมน้องๆที่บ้านก็มาได้ค่ะแต่ว่าต้องนัดวันล่วงหน้ากันนิดนึงเพราะว่าน้องๆที่บ้านแล้วก็น้องๆหมาจรข้างนอกรวมๆที่ดูแลอยู่ก็ประมาณ100 กว่าตัว ก็ฝากขอบคุณน้องลูกตาลแล้วก็คุณแม่ที่เขาช่วยเหลือแล้วก็เมตตาน้องๆที่บ้านพี่แล้วก็ การช่วยเหลือ ก็แผ่มาถึงน้องๆหมาจรรอบๆที่พี่ดูแลด้วยทำให้เขามีกินอิ่มท้องกันแล้วก็ไม่ต้องไปคุ้ยเขี่ยหาเศษอาหารเน่าเสียกินอิ่มท้องกันทั่วหน้าเลยค่ะแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็สุขทั้งผู้ให้ผู้รับเลยขอบคุณนะคะ
แล้วผู้กองจะทำแบบนี้จะช่วยเหลือน้องหมาแบบนี้จะมาหาพี่ออยแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่อะคะ
จนกว่าจะแก่กันไปข้างเลยค่ะ <laughs> ผูกพันนะคะผูกพันกับพี่ออยแล้วก็ผูกพันกับน้องหมาที่นี่ด้วยอยู่แล้วค่ะ
ทำไมถึงชอบการสัก
ชอบรอยสักมาตั้งนานแล้วนะ ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องความคิดทัศนคติลงไปบนตัว มันจะคอยย้ำเตือนเราตลอดเวลา อย่างแบบอันเนี้ยเราสักคำว่าสติ กับเส้นชีพจร ซึ่งมันเกิดขึ้นในตอนที่เราอ่ะเหมือนเป็นซึมเศร้าแล้วเราพยายามจะกรีดข้อมือตัวเองแล้วเราก็กรีดข้างนี้ มันจะคอยเตือนใจเราว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดอะทั้งชีวิตแล้วก็สติ
บนตัวมีลายหมากี่จุดคะ
น่าจะ 6ค่ะ อันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อาลังค่ะ ตัวเนี้ยไม่มีเขาเรียกเป็น Guardian Dog เราให้เป็นหมาแบบเหมือน หมาองครักษ์อะไรไหมประจำตัว อันนี้เป็นโลโก้บ้านค่ะ ส่วนนี้ชื่อเลยาค่ะ อันนี้เอลลอย แล้วก็ตัวนี้เควิน จริงๆก็ เรื่องที่รักมักที่ชังอะเนาะสักบนตัว <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยอารังคือแบบเป็นหมาที่รักที่สุดเลย ถึงขั้นแบบว่า คือคนเรารักหมามันจะมีหลายแบบใช่ปะรักแต่ว่าถ้าช่วยหมาตัวนี้มาแล้วเรารักมากแต่ถ้าเขามีบ้านที่ดีกว่า เราก็แบบยินดีอะเพราะเรารักคือการแบบว่าให้เขาไปเจอสิ่งที่ดี แต่อารังนี่คือรักแบบว่า ถ้าฉันขอทานเธอก็ต้องไปขอทานกับฉัน
นึกออกแล้วมีลายอะไรที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวในชีวิตอีกไหมคะน้องหมาตัวไหน
เควินค่ะเป็นหมาจรที่ช่วยไว้ที่มหาลัยแล้วสุดท้ายเขาต้องจบชีวิตไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเลยค่อนข้างสะเทือนใจเรามาก
เล่าได้ไหมคะ
คือตอนนั้นเราเรียนอยู่มหาลัยแล้วเควินเนี่ยเป็นหมาจรที่แบบว่าเราสนิทกับเขามากช่วงหนึ่ง ที่มหาลัยเขามีนโยบายกำจัดหมาแล้วเราอ่ะเป็นห่วงเควินมากแล้วตอนนั้นน่ะเควินน่ะขาเจ็บพอดีแล้วเขาแบบวิ่งกระเพกกระเพกมาหาเราเราก็เลยแบบโอเคต้องช่วยละก็เลยเอาไปรักษา ก็ถือโอกาสนั้นนะหาบ้านให้เขาเลยแล้วก็หาบ้านได้ไปอยู่พิษณุโลกแต่ปรากฏว่าพออยู่ไปได้2 เดือนเขาทำเควินหลุด หลุดไปนะคือแบบเหมือนเควินเขาพยายามหนีออกจากบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเขาแบบอยากหาเรา เพราะว่าฟังเขาเล่าก็คือแบบน้องหอนหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังตั้งแต่ คืน2คืนแรกที่เควินหอนหาเพราะว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่แบบคืน2คืนแรกว่าเควินเป็นหนักอยู่ขนาดนั้นน่ะเราก็คงจะแบบ เวลามาเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็แบบโหมัน เราทำอะไรไม่ได้เลยอะคือมันหายไป2เดือนแล้วว่าเราจะไปตามทันได้ไง แล้วก็เลยแบบก็คือนั่งรถทัวร์ขึ้นไปพิษณุโลกแล้วก็ไปตามหาอยู่แบบอยู่หลายวันให้อาสาแถวพิษณุโลกแบบช่วยกันหาแบบสุดๆคือตอนนั้นแบบว่าแชร์กันออกไปเยอะมากที่จะหาเควินอะไรเงี้ย แล้วพอหาอยู่แบบ 2-3 เดือน ก็มีคนบอกว่าเหมือนแบบเขาอะไปโดนรถชนแล้วก็มีคุณป้าที่แบบแกแบบเลี้ยงอาหารให้อาหารหมาจรอยู่แล้วว่าคอยดูแลอยู่ แล้วแกก็แบบว่าเหมือนเขาอะ ค่อยๆแบบเหมือนซึมอะเหมือนตรอมใจ <laughs> แล้วแบบค่อยๆแบบหงอยแล้วค่อยๆป่วยแล้วก็ค่อยๆแบบก็ตาย เราก็เลยแบบเสียใจมาก <laughs> ขอโทษ คือเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยเล่าเพราะเราเล่าแล้วแบบเราเสียใจเราก็ยังเสียใจอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นตัวที่แบบเรา รู้สึกว่า เราผิดกับเขามากอะแล้วแบบเราก็เลยแบบ รักเขามากแล้วก็เลยสักเขาไว้
จะร้องไห้ไปด้วย
<laughs> คือแบบ แล้วหนูเอาเขามาเขียนเป็นหนังสือเลย เป็นหนังสือเล่มก่อนหน้านี้เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวหมาแต่ละตัวที่ช่วยมาทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแล้วเควินก็จะเป็น เรื่องหลังสุดที่เราแบบเขียน แล้วเราก็ไม่สามารถกลับไปอ่านได้ <laughs> เพราะว่าเราอ่านแล้วเราก็แบบร้องไห้ แบบคิดว่า ถ้าเลี้ยงเองแต่แรกก็จบแล้วอะ
หนึ่งสองสามมองกล้องครับ เออลุคนี้น่ารักดี
มันมีคลิปหนึ่งที่เขาอัพลงใน YouTube อ่ะ มันก็คือเป็นช็อตที่เควินวิ่งมาหาเราที่มหาลัยแล้วก็วิ่งมาแบบเอาหัวมาดุนเรามาอ้อนเรา แล้วเราก็แบบดูคลิปนั้นที่ไรเราก็ยังแบบแล้วมันเป็นคลิปที่เอามาใช้หาบ้านเควินอะ
อืม
ลงใน YouTube อะแล้วเราก็ยังรู้สึกเสียใจทุกวันนี้ว่าแบบ โหถ้าย้อนกลับไปได้นะคือไม่หาบ้านเลยอะจะเลี้ยงไว้เองหมดเลย
บูนี่เป็นพันธุ์พิทบูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นพิทบูน่ารัก
น่ารัก
เอาตู่ไปไหนอะ
หลบกันหลบกันกลัวกลัว
ถูกไป ประชุม
ลุง โอ้ยลงมาแล้วโอ้โหรักนิดหน่อยไม่ได้เลย
อุ้ยตืด ตืด
<laughs> ไม่บูอย่าพึ่ง เรารอก่อน
ตัวนี้คือใครคะ
อันนี้ลุงตู่ค่ะ
น้อง หมาจรเหรอคะ
เป็นหมาจรค่ะตอนนี้เขาอยู่มา 7-8 เดือนแล้วยังไม่ได้บ้านเลย เขาแก่แล้วไงเขาเลยแบบโอกาสได้บ้านมันยากแล้วก็เป็นหมาดำอีก
เราเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องหมาคะ
ส่วนมากก็หาเองค่ะแล้วก็รับงานอย่างอื่นเพิ่มเช่นอย่างตอนนี้รับฝากเลี้ยง หมา แมวก็รับลิงก็รับงูก็รับหมดนะคะก็มีขายหนังสืออย่างเงี้ยค่ะคือหนังสือเล่มนี้ค่ะมันเกี่ยวกับพืชผักผลไม้ที่น้องหมาสามารถทานได้แล้วก็มันก็จะมีรวมแนะนำพวกอาหารเสริมต่างๆกินกลูโคซามีนหรือคอนดรอยตินอย่างเงี้ยมันช่วยอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างรวบรวมสรรพคุณหลายๆอย่างที่น้องหมาแบบกินได้ไม่เพราะว่าอิมไม่อยากเน้นที่ว่าอาหารเม็ดหรืออาหารบ้าบหรืออาหารอะไรเราอยากไปเน้นที่อาหารเสริมมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็เราฝึกนะคะเอามาฝากฝึกที่นี่กับไปฝึกให้ที่บ้านแล้วแต่กรณีไปฝึกได้ทั้งคำสั่งแล้วก็ปรับพฤติกรรมค่ะ
เหตุผลค่ะที่ทำให้คุณอิมยังคงแบบมอบความสุขให้กับน้องหมา
หมามันมอบความสุขให้กับเราก่อนช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตัวเราไม่โคตรไร้ค่าเลยพอเราได้ไปช่วยหมามาเราได้หาบ้านให้เขาแล้วพอเราได้เป็นสะพานให้เขาแบบนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในมุมที่ดีขึ้นรู้สึกว่าชีวิตก็รู้สึกแบบมันมีค่าขึ้นมาอย่างเงี้ย
สำหรับใครที่สมมติดูรายการอยู่ตอนนี้แล้วอยากได้ลุงตู่ไปเลี้ยงให้ปะ
ให้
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 แต่ก็คือเรามีวิธีการคัดกรองบ้านยังไงอะคะ
ลุงตู่ อย่างแรกคือเราเล่าขอบชิดก่อน สองคือทุนทรัพย์ในการดูแลหมาเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างลุงตู่อย่างเงี้ยเขาแก่แล้วอ่ะอีกไม่นานก็คงมีโรคถามหามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคชราอะไรอุ้ย
อืม <laughs> ว่าเขาแก่ไง
ขอโทษขอโทษโอ้ย
เอ้ย
เอ้ยอาบน้ำแล้ว
ช่วยเหลือหมาไปอีกนานแค่ไหนอะคะ
ก็ เรื่อยๆค่ะจนกว่าจะแบบ จนกว่าจะ โอ้จนกว่าจะเป็นหนี้จนจ่ายไม่ไหวมั้ง
Facebook ชื่อว่า
ไอวาลินค่ะ
ไอวาลินภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ก็ชื่อแพรนะคะ หรือว่าคนในวงการบิ๊กไบค์ทั่วไปก็จะเรียกว่าแพร R1 ค่ะ ตอนแรกๆคือต้องเอาตรงๆว่าตัวแพรน่ะเป็นทาสหมาทาสแมวอยู่แล้ว แล้วก็แพรเองก็เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเหมือนกัน แต่ว่าพอเวลาเรา เดินทางออกไปข้างนอกแล้วเราจะเห็นน้องหมาจรเงี้ยเราก็จะรู้สึกหดหู่ว่าเฮ้ยน้องไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวแล้วก็น้องจะกินอะไรยังไงใช่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พอแพรเห็นปุ๊บแพรก็จะมีอะไรนิดหน่อยก็จะค่อยๆแบ่งน้อง ตอนแรกๆก็คือให้บ้างไม่ให้บ้าง แต่ว่าพอเราเริ่มให้แล้วอ่ะเราก็จะคิดถึงเขาว่าเฮ้ยวันนี้เขายังไม่ได้กินเขาจะหิวไหม มันก็เลยเกิดเป็นกิจวัตรเมื่อไหร่ที่ว่างมีเวลาก็คือจะออกมาให้เลยค่ะ
ฉายานางฟ้าหมาจรน้องแพรได้มายังไงคะ
ลูกเพจอะค่ะหรือว่าแฟนคลับเขาน่าจะเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้เอง เพราะว่ามาจากที่จริงๆแล้วเพจของแพรเนี่ยเป็นเพจที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แพรจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบิ๊กไบค์ขี่มอเตอร์ไซค์ในชีวิตประจำวัน แต่พอหลังๆเนี่ยด้วยความที่ว่าพอเราเจอน้องหมาจรเราอยากหาบ้าน เราก็เอาลงเพจเราด้วยเพื่อเป็นแบบการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเผยแพร่อยากให้คนอื่นรับรู้แล้วก็มารับอุปการะน้องไป พอลงบ่อยๆหลายๆคลิปคนก็เลยตั้งฉายากันโดยปริยายเลยว่าเป็นนางฟ้าหมาจร เอ้ยสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ โอ้ยใจเย็นเอ้ยเดี๋ยวมา รู้แล้วว่าหิวใช่ไหมหิวใช่ไหมลูกหิวใช่ไหมครับหิวใช่ไหมครับ รักทั้งคู่แหละรักทั้งคู่อย่าเพิ่ง <laughs> หิวยัง
ปกติเราไปให้อาหารหมาจรที่ไหนบ้างอะคะ
ก็จะตั้งแต่บ้านแพรเลยค่ะตั้งแต่ห้วยใหญ่มาเรื่อยๆจนถึงวัดยานใช่ประมาณก็10 กิโลกว่าก็ให้มาเรื่อย
แล้ววันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ๆอันนี้กำลังจะผสมค่ะผสมอาหารก็คือจะมีหัวอาหารแล้วก็จะเป็นแบบว่าอาหารกระป๋องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นเนื้อจริงๆอ่ะมีคนอยากจะบริจาคเยอะนะแต่ว่าแพรก็จะแบบว่าให้เขาอ่ะไปบริจาคกับกลุ่มหรือว่าคนที่เขาต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างกับน้องหมาเงี้ยแพรมองว่าถ้าแพรยังมีกำลังอ่ะเดี๋ยวแพรทำเองไม่เป็นไรอยากให้เขาไปช่วยเหลือจุดอื่นหรือว่ามูลนิธิที่เขาต้องการจริงๆมากกว่าอะไรเงี้ยอย่างบางคนถ้าเขาอยากจะให้จริงๆก็ให้เขาแบบว่ามาดูมาทำด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ เฮ้ย ของกินมาแล้ว มาลูกมา เร็วเร็วเร็วตัวเล็ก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 มาเร็ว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 มาเร็วลูกมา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  มาเร็ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำนะลูกเปลี่ยนน้ำก่อนแป๊บนึงขอเปลี่ยนน้ำก่อน จริงๆตรงนี้แพรว่าเจ้าของน่าจะเป็นของบริเวณวัดค่ะซึ่งมีหมาหลายเซตแล้วนะคะแต่เขาไม่เคยไล่เลยแพรก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เหมือนกับว่าท่านให้โอกาสให้น้องหมาจรได้มาอยู่แล้วก็ให้โอกาสคนที่สัญจรและคนรักหมาได้มาช่วยเหลือก็คือจุดนี้ดีใจอ่ะยังให้เห็นเขาอยากให้เห็นเขาอิ่ม ใช่เวลาเขาอิ่มแล้วเขาก็จะแบบมีความสุขเขาก็จะเล่นอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแทนเขาจริงๆมีเยอะกว่านี้มากค่ะจริงๆแถวนี้น่าจะมีเกือบ20ตัวก็จะมีแบบลูกหมาบางคนก็จะเอามาปล่อยมาทิ้งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีแบบอย่างแพรแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนที่เขาสัญจรไปมาก็จะช่วยกันหาบ้านให้น้องน้องก็ได้บ้านไปเยอะแล้วค่ะ ติดต่อเวลาคนติดต่อเข้ามาก็จะคุยกับเขาอะค่ะจะทักไปถามเขาคุยโทรคุยกันว่าเขาบ้านเขาเป็นยังไงบางทีก็อาจจะมีการส่งรูปมาให้ดูแล้วก็สามารถมารับด้วยตัวเองได้ไหมคือแพรจะไม่ทำการส่งน้องหรืออะไรเงี้ยแบบขนส่งแพรจะมองว่าสงสารเขากลัวเขาเป็นอะไรก็จะแนะนำให้แบบถ้าใครที่อยากได้จริงๆจะให้มาหาน้องที่นี่เลยให้มาดูน้องหอมมากเลยอะน้อง เฮ้ยอะไรอะทำไมมันหอมขนาดนี้ใช่ไหม ทำไมมันหอมขนาดนี้ นั่งลงก่อนลูก เฮ้ย เฮ้ย นี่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 ลูกนี่มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม อร่อยเหรอลูกอร่อยไหมหอมมาก กินไหม อันนี้นี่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 มีเยอะลูก
ถ้าหมาจรนะคะเขาฟังออกน้องแพรอยากจะพูดอะไรกับเขาไหมคะ
ก็ถ้าน้องฟังออกก็อยากจะบอกน้องว่า รักหมาจรทุกตัวบนโลก <laughs> แล้วก็
ทำไมถึงรักเขา
เดี๋ยวจะร้องไห้ มันทำให้แพรนึกถึงตอนแพรเจอแบ็กกี้ครั้งแรก มันเหมือนว่าเราช่วยหมามาเยอะมาก ทั้งหมาแบบป่วยหมาแบบเจ็บหมาไร้บ้านแต่ว่าตอนที่เราเจอแบ็กกี้ครั้งแรกคือ สภาพตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยไม่มีน้ำไม่มีอาหารแห้งเราไม่มีคนเลยเราก็เลยนึกว่าน้องอยู่อย่างนี้มายังได้ยังไงมานานขนาดไหนแล้ว มันเลยทำให้มันเจ็บปวดอะถ้าเราไม่เอาเขากลับไปวันนั้นก็คือ แพรน่าจะอยู่ไม่ได้ วันนั้นเลยตัดสินใจว่าเจอเขาแล้วเอากลับไปแล้วก็ หมาจรที่ ทั่วไปที่แพรเห็นอยู่ทุกวันเนี้ยคือแพรต้องบอกว่าแพรอาจจะไม่ได้สามารถช่วยเหลือได้ทุกเคสแต่แพรบอกเลยว่าทุกครั้งที่แพรเจอคือแพรพยายามจะต่อชีวิตน้อง ให้น้องมีชีวิตต่อชีวิตเข้าไปอีกวันหนึ่งให้เขาได้มีลมหายใจให้เขาได้มีชีวิตได้อยู่กับครอบครัวไปอีกวันหนึ่งเท่านั้นเองคือในใจแพรมีเท่านี้เอง